จะรอบ่มไว้เลยแต่มา
อันนี้พันธุ์อะไรนะเจ๊
อันนี้ทับทิม
อันนี้ขาวใหญ่
อันนี้ขาวใหญ่
ขาวใหญ่แพงกว่านะ
ขาวใหญ่แพง
60อันนี้ทับทิมเป็นสีทับทิมเลยใช่ไหม
อันนี้ก็ขาวใหญ่ แต่ถ้าไทยหวานเนี่ยขาวผมเนี่ยจะรอยฟ้า
เหรอ
เพราะนิ่มจะออกชืดนิดนึงแต่มันจะนิ่มอันนี้มันจะเนื้อแข็ง
เหรอ
ถ้าของแกกิน
อันนี้ราคาเท่าไหร่ ขาวใหญ่เนี่ย
แล้ว ขาย60
เหรอ
เพราะ ใหญ่อยู่นี่นิ่ม
หนูเอาความหวานนะเจ๊หนู
ถ้าความหวานก็ไอ้นี่
ไม่ค่อยติด
ถ้าความหวานก็ไอ้ผงนี่
แกไปกฐินกับเราไหมเนี่ย
ครับ
เราถามก่อนนะเพราะเราไม่ได้เอาคนไปเยอะ
ไปไหน
เลยเราไปแจกข้าวสารอาหารแห้งเดี๋ยวเราก็ไปกฐิน
ลูกเนี่ยนิ่มน่ะ ถ้าบ่มนิ่มเนี่ยใช่ค่ะ เนี่ยนิ่มขนาดนี้ใช่ค่ะ
ภูเรือภูลำโล
เนี่ยนิ่มขนาดนี้
อันนี้เหรอ
อันนี้มันจะแข็งผิวยังไม่สู้แต่ก็เอาได้แต่ว่า
ไม่มึงไม่กินลูกใหญ่นี่วะถ้ากูกินกูกินลูกใหญ่เลยเนี่ย
นิ่มๆเนี่ยมันจะนิ่ม มันยังบ่มไม่ได้ทีจ้ะมันแข็ง
เหรอ อืม
นี่เรามาโชว์
อ๋อเออเออเออ
เดี๋ยวบ่มไว้ก่อนไงบ่มให้มันเหลือง
ต้องบ่มนาน 2 อาทิตย์แหละ
ลองเปิดไฟ
อันเนี้ยมันกินได้ยังเนี่ย
โทร
อยู่กินได้เนี่ยนิ่มแล้วเปลือกบางด้วย
ลองเปิดไฟโทรศัพท์ไว้เปล่าหรือถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ
เอานึกเห็นนึกว่าเปิดไฟค้างไว้ไฟหมดอ่ะ
ลูกนี่ก็นักดิ
เออ
นักดิ้นกันลูกนี่
หนูถ่ายวิดีโอเจ๊ดูไอ้ส้มโอเจ๊ค่ะ
ดูจะกินให้เลือกมันสวยมัน
อืม
ลูกเนี่ยผิวบางลูกเนี่ย
เอาให้มัน 50 ก็พอแล้ว
ลูก
ผิวบาง
ฮะ
ลูกเล็กเอา50ก็พอแล้ว
อันเนี้ยนะ
ลูกนี้ไปหาสิ
โอ้เนี่ยลูก 50เฮ้ยให้เถอะ
เอาไปลูกนี่เนี่ย
ขาวเปล่าขาวหวานนะ
ขาว นิ่มแล้วนี่ลูกเนี่ยนิ่มแล้วนะ
โอเคเจ๊
ถ้าแข็งๆยังไม่สู้อ่ะ
เออ
บอกข้างนอกให้เปล่าอ่ะ
บอกเลยป่ะ
ปอกปอก
หรือยัง
บอกข้างนอกให้เหลือแล้วขาวให้เขาไปแกะง่าย
จ้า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  ได้ได้ได้
เอาไปลงเดี๋ยวพาลูกเล็กมาดู ลงมาที่นี่ก็ได้ลงมาข้างล่าง เดี๋ยวก่อน ถึงเนี่ยนิ่มแล้ว
เจ๊ไปรับมาจากไหนเนี่ย
ปลูกสวนเอง
ตัวเองสิคะ
สวนเฮียเหรอ
สวนเนี้ยก็เนี่ยไม่ใช่ผมเอา
ที่ไหนอ่ะ
เนี่ยก็อยู่ในเนี่ย
เลอเจ๊โอ้โห มาขายหน้าแรงขายดีอะเจ๊
ขายไปเรื่อย
เจ๊ขายทุกปีใช่ไหม
ตอนนั้นไม่ได้ค่อย
มีขายลงขายจนไม่ค่อยมีเวลาออกมาขาย
มันไม่ค่อยมีเวลาขายได้ทุกปีปีก็เยอะด้วย
เหรอ
นี่มันไม่ค่อยมีเวลานี่เห็นว่าบ้านน้ำก็ขายเริ่มมาขาย
อืมมาขายเถอะเผื่อมีใครสนใจขนาดหนูเห็นหนูยังแวะเจ๊เลยเนี่ย
ก็นั่นมาขายอยู่3-4 วันน้ำท่วมเลยก็เลย ก็ปีก่อนก่อนขายในตลาดจันทร์3-4 ปีก็หยุดมา2 ปีนะ
เหรอเจ๊เดี๋ยวนี้ตอนนี้มันดกไหมเนี่ยถึงเอาออกมาน้อยอ่ะ
ไม่น้อยแล้วไม่เก็บมา
เอาทยอยมาขายใช่ไหม
ทยอยมา
ถ้าเอามาทีเดียวเดี๋ยวมันไม่ดีใช่ไหม
แต่มันก็เปิดไหนดูตรงนี้จริงไหม
โอ้เจ๊ปลูกมาตั้งหลายปีแล้วหนูไม่รู้เรื่องเลย
ประกอบไปปลูก
ไม่เคยเข้าไปหากันนะเนาะเจ๊เนาะ เห็นแต่เจอกันแต่ในวัด
นี่มันก็นิ่มแล้วนี่ใช่ได้นี่เห็นไหมแกมันจะเป็นแบบนี้
อืม
หลอกมดหรอหรือไม่หลอก หนูจะหลอกไอ้มดเหรอ หลอกเปลือกหมดไหม
อืมเอา
หลอกเป็นแบบนี้เลยไหม
เออเอาแบบนี้แหละเจ๊
แต่พันนี่จะรอยแต่ขายไปแล้วนี่เมื่อก่อนไม่ขายหลานเจ๊ขายอยู่ที่200 กว่าบาทนี่นะ
เจ๊ไปขายตลาดนัดดิ
โอ้ไม่ไหวหรอกมันมีเวลาหนู
ค่าที่แพงเหรอ
ตาที่แพงเลยมีเวลาหรอก
อ๋อเหรอ
เจ๊ไปขายหลาจันทร์ก่อน
นี่แพงมันเป็นไรมันมีเวลาด้วย
เจ๊ใส่รถใหญ่ไปเลย
ก็ใส่รถใหญ่นั่นแหละก่อนก็ใส่รถใหญ่เปิดท้ายขายเลยถึงนา
แต่รถใหญ่มันมีเวลาดิ
เออก็นั่นน่ะแหละก็นั่นน่ะดิ
เชยนู่น ก็มันไม่มีเวลาเนาะ
ตอนนี้
เจ๊จะทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
ก็เปิดขายให้ขายทางฝั่งนู้นแล้วตรง้นี้ห้ามขาย
โอ ยงานสวน งานสวนหมดตาย
เข้าสวนเหรอ
นี่เขาจะเสียบอีก
ก็สวนเจ๊เยอะอะนะ
นี่เขาจะเสียบทุเรียนเขาจะลามีแมวเขา
ทุเรียนหนูก็เสียชีวิตแล้วเนี่ย
จะเสียบทุเรียนเล็กๆก็นะมีแมวเขาบน
สาม มันกำลังโตอ่ะ
นี่อร่อยไอ้ลูกนี่นิ่ม
น้ำท่วม
อืมน้ำท่วมอ่ะเพราะมันกำลังโตปีหนึ่งแล้วเฮียแต่ตอนที่ลูกหนูบวชนั่นแหละ ที่นี่มาท่วมวันนั่นแหละ2-3 วันน่ะเดสมอนเล่เลย
ถั่ว
ถ้าไปใส่ปุ๋ย
สวนเจ๊
ยิ่งไปใหญ่เลย
สวนเจ๊ไม่จำคุกที่น้ำท่วมอีกอย่างนี้
น้ำท่วมต้องใช้มังคุดทุเรียนก็
มันต้อง
เงาะไม่ไหวอ่ะ
มันต้องขึ้นนะมันต้องขึ้นสูงสูงอ่ะ
แต่อร่อยลูกเนี่ยนิ่ม
อืมได้แล้ว อันนี้50นะ
เอาหาไปค่ะ
ขอบคุณมากเจ๊
ถ้าส้มโอถ้า
นี่มัน
อันนี้บ้านกันเอง
ท้องดีท้องดีจะถูก